สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมพามาชมรถเก๋งนะครับสภาพดีมากๆนะครับผมราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสอง นะครับผม รถสวยมากๆครับผม ใครที่หาไปใช้งานนะครับมาชมพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ลงแม็กมาให้ด้วยนะครับขอบ ขอบสิบห้ายางสภาพดีสี่เส้นนะครับแม็กสวยๆเลยนะครับ ครับ เป็นตัวพิเศษนะครับผมตัวนี้เป็นตัว E อ่าน่าจะเป็นตัวฉลองห้าสิบปี Toyota นะครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูว่าพิเศษยังไงนะครับ ครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมคันนี้ ได้ดิสเบรกสี่ล้อครับผม โฉมสุดท้ายครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ครับโดยรวมภายนอกสีสวยครับบางๆนะครับ ครับมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับเบาะนะครับจะเป็น หนังผสมกับกำมะหยี่นะครับผมเนี่ย สวยมากๆนะครับภายในดูดีมากนะครับ ครับ นี่ครับ สีสวยครับผมเนี่ย ครับนี่ฮะ กระจกไฟฟ้าสีบานนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับผม เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับผม ครับติดจอ Android มาด้วยนะครับผมคันนี้ ครับ หัวน็อตนะครับต่างๆสภาพเดิมครับเนี่ย ภาพเดิมๆเลยครับสวยเลยครับพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวจะตามให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับ ครับคันนี้เครื่องพันห้านะครับเติม อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับ อ่าร้อยเก้าแรงม้านะครับ ขับขับทางไกลสบายนะครับขึ้นเขาไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้คันนี้เอาอยู่นะครับผม นะฮะแอร์เย็นครับผม แอร์เย็นเลยนะฮะอ่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นไม่มีเข็มวัดรอบอ่าความร้อนนะครับเนี่ยฮะ เขาจะเป็นเป็นแบบดิจิตอลนะครับคือเครื่องเย็นๆเขาก็จะเป็นตัว F F สีเขียวๆนะครับเนี่ยฮะบางท่านหา เข็มวัดรอบไม่มีนะครับเนี่ยฮะ ครับจอ Android นะครับคันนี้ ครับแอร์แบ็คคู่นะครับ เดี๋ยวหัวน็อตนะฮะ เนี่ย เดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชม เม็ดอาร์คประตูนะครับ ครับกับท้ายกับห้องเครื่องนะครับ นะฮะ ครับอาร์คประตูนะครับ อ่าเดิมๆนะครับเนี่ยสวยเลยครับ นี่ฮะประตูหลังครับฝั่งคนขับนะครับหลังคนขับสภาพ เดิมครับผมเดิม อ่ารถทุกคันนะครับรับประกันไม่เคย อ่าไม่เคยอ่า ชนหนักพลิกคว่ำนะครับแน่นอนนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับการันตีได้เลยนะครับ ท่านที่หาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม แต่หัวน็อตนะครับหัวน็อต กระโปรงท้ายเดิมนะครับเนี่ย ครับ ครับเดิม เนี่ยฮะ ยางอะไหล่นะฮะ ตีนท้ายเดิมนะครับผม มาดูน้ำเข้าไหมไม่มีครับน้ำไม่เข้านะครับอันนี้ สภาพดี คันนี้จะได้ท่อปลายท่อครับปลายท่อแต่งนะครับเสียง ก็จะ ดังขึ้นมานิดนึงแต่เสียงเพราะนะครับผม ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ บางท่าน อาจจะ ไม่ชอบนะฮะมาดูตรงนี้นะครับ มาดูฝั่งฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นอาร์คเดิมครับอาร์คเดิมเลย ประตูเราดูเพื่อว่าอ่าอ่ารถบางคันนะครับถ้าชนหนักมาทาง ฝั่งอ่า ข้างข้างนะครับเม็ดเม็ดอาร์คต่างๆบางคันก็จะหายนะ บางคันก็พับยุ่ยยี่นะครับเราดู พาท่านดูนะครับเพื่อให้แน่ใจว่ารถเราไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ สภาพดีนะครับ อ่าคันนี้นะครับนี่เพจสติ๊กเกอร์เพจจะอยู่ตรง เสากลางฝั่งฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับนี่ฮะอย่างคันนี้อ่าเกิดเดือน เดือนสิงหาปีสิบสองนะปีห้าห้านะครับในหัวน็อต ครับสภาพเดิมครับนี่ฮะสภาพเดิมเลย ครับ ได้ปีสิบสองนะครับตอนนี้ ฮะ ภายในสวยครับ สวยเลยครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ มาดู หลังคานะเนี่ย หลังคาสวยครับ ภาษีหมดเดือนยี่สิบยี่สิบเจ็ดเดือนกันยานะครับปีหกเจ็ดนะ กระจกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ครับ มาดู ของเครื่องนิดนึงนะครับ ครับ อ่ะมาดูมุมกว้างๆกันก่อนนะครับ ครับ อ่ารถสภาพฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผม หน้าเดิมนะฮะนี่ฮะ ครับ นี่ฮะ หัวน็อตเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่แก้มซ้ายขวาครับไม่มีถอดนะครับ อ่าตัวนี้อยู่นะครับครบ ครับซ้ายขวาปกตินะครับ นะฮะ โดยรวมสวยนะครับผมคันนี้ สำหรับท่านที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะครับ หน้าฝนนะครับ หรือใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ อยากได้ รถในราคาไม่แพงนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ผมตั้งขายเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่าจัดไฟแนนซ์ก็ขออนุญาตเพิ่มมาเป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าอีกเล็กน้อยนะครับ ค่างวดก็ไม่น่าจะเกิน สี่พัน นะครับคันนี้ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ